ในคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆมาแข่งสร้างคุกขังอสูรกัน ซึ่งคุกแบบไหนจะแข็งแกร่งที่สุดและเป็นผู้ชนะในวันนี้กันนะ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับแล้วขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วก็เคยสู่เกมใหม่ครับอีกแล้วครับผม เย้ฟูนะครับแล้วก็ก็ไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าจำได้มาในวันนี้ เรามากับคุณฟ้าและก็คุณข้าวอีกแล้ว เย้
เย้แปะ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 
เฮ้ยเย้สวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
แปะแปะแปะ
แปะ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 
ครับ
แปะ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 
แปะ
ครับ ในวันนี้นะครับนะอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับเพราะว่านี่เรามาแบบพื้นที่โล่งนะเห็นไหม
ครับ
super flat นะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับนะเราจะมาทำ challenge กันดีกว่านะครับโดยผมเนี่ยจะให้ทั้งสองคนนี้แข่งกันสร้างคุกนั่นเองครับผมนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคุกไหนจะเป็นคุกขังอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดโอเคเวลาเริ่มมาครับนะมาเอาเป็นว่าพวกคุณอ่ะจะจะจะหยุดผมได้เปล่าเออหยุดผมได้เปล่าอสูรน่ะนะมันจะแค่ไหนกันเชียว โดยกติกานะครับนะคือผมจะให้ทั้งสองคนเนี่ยแข่งกันข้างภายในเวลา สิบ นาทีนะครับโดยจะต้องมีมินิเกมทั้งหมด สี่ มินิเกมนะครับก็คือกระโดดเขาวงกตหาปุ่ม แล้วก็ตบมอนนะครับผมนะภายใน สิบ นาทีนะเรามาดูกันดีกว่านะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยจะดีไซน์ออกมาอย่างไรนะครับนะทั้ง สี่ มินิเกมภายใน สิบ นาทีนะครับพร้อมยังฮะโอเคคุณจะสร้างไงก็ได้นะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วแล้วก็
โอเค
ห้า สี่ สาม สองตอนนี้จับเวลาก่อน โอเคปะนะถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วก็ สาม สอง หนึ่งเริ่มเลยโอเคครับตอนนี้เวลาเดินครับนะนี่ผ่านไปแล้วสามวินาทีนะนี่คุณต้องเริ่มเลยนะฮะสัมภาษณ์ดีกว่าคุณทำต้องทำยังไงฮะคุณคิดจะทำอะไร
อ่า
ทำทำคุก
ทำคุกเออ
โอเคโอเคถูกถูกเหมือนนะโอเคมาต่อที่คุณข้าวดีกว่านี่โอ้โหมีการวางบล็อกโง่ๆประมาณสิบกว่าบล็อกนะโอเคไปฮะแต่วันนี้เราจะตามติดนะฮะตามติดว่าเขาขันนะโอ้ยอ๋อนี่เป็นไงใช้เวอร์ดีใช้เวอร์ดีเฮียไปครับนะไปต่อครับตอนนี้คุณฟ้าโอ้โหมาเริ่มมาเป็นคุกกันนะดูเป็นคุกแล้วคุณนี่คุณข้าวเริ่มจากตีพื้นว่าเอาว่าไปครับนะยาวไปยาวไปตรงนี้
ถูก
ตอนนี้ผ่านไปแล้วสองนาทีนะครับสองนาทีผ่านไปแล้วนะคุณคุณต้องเริ่ม
โอ้ my god baby
เริ่มนี่นะมันมันไม่ได้เร็วเลยนะเวลาเนี่ยโอเคไปไปไปยาวไปนะยาวไปนะตอนนี้สองนาทีนะครับสองนาทีครึ่งแล้วนะฟ้านะคุณฟ้าต่อไงคุณฟ้าต่อไงอ่ามามามาวินี่เลือกใช้นี่ด้วยอ่ะเลือกใช้เอ่อโหเป็นเรียกว่าเป็นกรงกรงไฟฟ้านะใช่ไหมฟ้าปะวะอุ้ยอุ่มใช่ด้วยกรงไฟฟ้านะโอเคสี่มินิเกมนะครับผมผมว่ามันคงไม่ยากไปสำหรับพวกคุณนะ โอเคเวลาตอนนี้ผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับนะผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วยังไงเนี่ยโอ้โหทำไมดูความแตกต่างเกิดเยอะกันจังวะมาดูคนคุณฟ้าดีกว่านะนี่โอ้โหคุณฟ้ามีวางระบบโอ้ยขึ้นเป็นโค้งแล้วเลยนะคุณข้าวคุณทำอะไร
เออ <laughs> รำอยู่
ขอ ขอสัมภาษณ์นะคุณคุณทำอะไรอยู่ฮะ
<laughs> เออก็จะแบบว่า redstone ที่เห็นกันใน map ก็มันก็ผ่านมาจากขั้นตอนน่าปวดหัวมี
อ๋อ โอเคก็พยายามอยู่
ในบางครั้งมันอาจจะถูกขุดทิ้งก็ได้ <laughs> สุดท้ายแล้วเราอาจจะไม่ใช้มัน <laughs> ใช่แล้ว
อ๋อ โอเค อ่าโอเคแต่ว่าผมว่าคุณต้องเร่งมือแล้วนะเดี๋ยวจะไม่ทันเอานะเออเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยอันนี้ก็ใหญ่โตอลังการเหลือเกิน
เออ
โอเคนะไหนมาดูกันดีกว่านะเวลาผ่านไปอีกแล้วนะครับนะมาดูดีกว่าว่าแต่ละคุกเป็นไงบ้างมาเริ่มจากคุณข้าวเลยดีกว่านี่อุ้ยขึ้นปากกลัวนะว่าเอาเว้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเออเป็นไงบ้างครับคุณขอสัมภาษณ์นะคุกนี้คุณคิดว่าคุณคุกนี้จะสามารถขังผมได้ไหมฮะ
เออไม่ครับ <laughs> เพราะถ้าขังได้คลิปก็จบดิ
อ๋อ โอเคเออพูดดีนะมีเหตุผลนะก็โอเคถือว่าก็ไม่ได้เร็วนะแต่มันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นมั้งนะครับโอเคบู๊เดี๋ยวเธอเทียบคุกข้างมันต่างกันเลยวะอ่าเดี๋ยวมาดูคุณฟ้ากันนี่คุณฟ้าคุณคุณคิดว่าตอนนี้คุณเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์โอเคห้าเปอร์เซ็นต์สุดยอดนะครับโอ้โหเนี่ยทำไมมันดูยากอ่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไว้แล้วกันนะเรายังไม่ spoil แล้วกันนะเอาไว้โอ้โหนี่น่าจะแบบเล่นระบบด้วยนี่โอ้โห redstone เยอะมากนะนี่ผมจะรอดไหมเนี่ยไม่ต้องชิวอยู่แล้วนะแบบธรรมดาไอ้พวกนี้ธรรมดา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 ไปดูคุณข้าวดีกว่าเฮ้ยมีการปิดหลังคาแล้วว่าโคตรเอาเรื่องโอเคไปกันนะไปเราไปดูต่อเลยดีกว่าว่าต่อไปจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มอีก อ่ะโอเคครับผมนะมาไหนดูสิโอ้โหนี่คุณขังตัวเองไว้เนี่ยอ๋ออยู่นี่นี่โอเคเอ้าอ๋อตกใจนึกว่าหาเจ้าของไม่เจอเจ้าของโอ้โหมีการต่อยื่นมาข้างนอกด้วยนะนี่โคตรเฟี้ยวอันนี้คุณทำอะไรกับครับเนี่ย
นี่ก็เป็นเอ่อเขาวงกตละกันตรงนี้
โอ้โหมีของมากดยื่นข้างนอกด้วยยอดนะครับโอเคดูหัวนี้ดูหรูมากเลยอะดูแบบคุกแบบคุกหรูมากนะโอเคนี่นี่คุณคุณทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคุณทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เออดีกว่า ขอเยี่ยมชมหน่อยได้ไหม
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบ
<laughs> มันจะครบไหมวันเนี้ย
แล้วมันจะเสร็จไปเนี่ยโอ้โห ไหนตอนนี้โอ้ยมีน้ำด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกะเอาไทยเลยครับนะเกินไปโอ้ยไหนดูคุณฟ้าคุณฟ้าโอ้โหคุณฟ้าไปไกลมากเลยนะตอนนี้ดูคุณข้าวดีกว่านะคือบอกเลยตอนนี้สิบนาทีช่างมันแล้วนะมันไม่ใช่สิบนาทีละตอนนี้จะครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วนะ เอาให้มันเสร็จแล้วกันอะ เสร็จแล้วนะครับในที่สุดก็เสร็จสักทีนะครับเอาจริงนะแม่งตอนแรกบอกสิบนาทีตอนนี้ปาไปเกือบชั่วโมงแล้วนะครับเวลาจริงเนี่ย
<laughs>
สุดยอด
คิดไม่ออก
เออแต่ว่าเอาเถอะนะเพื่องานคุณภาพนะได้ไปดูกันดีกว่านะว่าคุกไหนจะโหดที่สุดไปเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคนะมาถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คุกแรกเลยดีกว่านั่นก็คือคุกของข้าวนั่นเองมาเล่นคุกของข้าวซึ่งผมว่าคุกของข้าวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้โหดขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแปลงร่างเป็นน้องลุยแล้วกันอ้าวเป็นน้องลุยแล้วกันนะครับแบบนั้นก็คือแบบคงไม่ได้โหดขนาดนั้นหรอกมั้งใช่แหละนะฮะโอเคมาเอามูลอสูรเราหินมาด้วยเออโอเคน่าจะได้แล้วนะใช่แหละโอเคกินเลือดด้วยอ่ะเรียบนะ
อะ
มาพร้อมยังโอเคถ้าพร้อมแล้วแล้วก็มาเดี๋ยวไปเริ่มเลยดีกว่านะครับว่าคุณค่าเนี่ยคุณค่าจะโหดแค่ไหนสาม
พร้อมแล้ว
สอง หนึ่งเริ่มเลยโอเคเนี่ยดูนี่นี่มีเดนฟอร์ดิเวอร์ให้นะโอเคมาเริ่มหนึ่งสองสามปุ๊บ นี่โอ้โหระบบโคตรเจ๋งนะพี่แกสุดยอดนะครับ เฮ้ยกูกลายเป็นผีเสื้อวะ
ไร้สาระ
ผีเสื้ออ่ะโอเคนะไปต่อเลยนะโอเคนี่มีปลากลัวกระโดดแล้วก็นี่ไปรวดเร็วฮึบโอเคอุ้ย นี่ดูหูคุกนี่มันโหดมากนะทำผมตกได้เนี่ยเกินไปโหดเกินไปอย่านี่ไปนะไต่ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปแล้วก็กระโดด ฮึบฮึบโอเค ก็ไม่ธรรมดานะครับเออคุณค่าไม่ธรรมดานะนี่แล้วก็กระโดดตรงนี้อ่ะฮะแล้วก็นี่มีฮึบมีน้ำแข็งเฮ้ยโอ้ยโหดเกินไปโหดอีกแล้วเอาใหม่ใหม่ใหม่ตั้งใจเล่นเนี่ยตั้งใจเล่นดีกว่านะเดี๋ยวหาว่าเราแบบอ่อนให้ไงเดี๋ยวหาว่าเราอ่อนให้นี่กระโดดฮึบ โอเคเฮ้ยเอาจริงนะมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
<chuckles>
แย่แล้วแย่
มันก็ไม่ได้ง่าย มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ง่ายเนี่ยโอเคดูแล้วฮึบ เอ้ย
แย่แล้ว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 
ไม่จริง
ไม่จริงเดี๋ยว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 
แย่แย่แล้ว
ใจเย็นน้องลุยเอาหน่อยสิน้องลุยเอาหน่อยแม่งไม่มีท่า warp เลยน้องลุยอ่ะโอเคเอาใหม่หนึ่งสองสามฮึบเออโอเคใจเย็นใจเย็นนะฮะใจเย็นแล้วก็กระโดดตรงนี้นะฮะแล้วก็ ฮึบ ฮึบเออโอเค easy easy อยู่ easy ได้อยู่โอเคไปแล้วได้อยู่ได้อยู่กระโดดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ฮึบโอเคเรียบร้อยแล้วนะผ่านด่าน parkour ไปแล้วเรียบร้อยฮะตอนนี้โอ้โหเขากดอ่าขวาได้ซ้ายดีไปขวาแล้วกันขวาโอ้โหเดี๋ยวนะมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนี้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวโอ้โหจะไปผีเสื้อตามอ่ะนี่คือกูจะตามทุกย่างก้าวใช่ไหมโอเคไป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 
กล้องจับไงกล้องจับกล้องจับ
เออกล้องจับกล้องจับโอเคอุ้ยโอ้โหผ่านแล้วนั่นทำไม easy อย่างงี้ไปต่อไปต่ออันนี้นะอันนี้น่าจะเป็นด่านอ่าหากล่องใช่ไหมหาคุณหาเออหาปุ่มหาปุ่มปุ่มหาปุ่มตรงไหนเออตรงไหนตรงนี้มีหรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าเปิดมันทุกกล่องเลยกันปึ๊บเอ้า เฮ้ยมี ladder แต่เอา ladder ทำไมวะ ไม่ได้ช่วยเลยโอเคเอาปุ่มมาปุ่มอยู่ไหนปุ่มอยู่ไหนนี่ปึ๊บไม่มี ไม่มีอย่าบอกนะว่าคุณไม่ได้ใส่ปุ่มมาน่ะอ๋อ โอเค ถือว่าล้ำอยู่ได้อยู่โอเคแต่ประเด็นคือจะขึ้นยังไงวะเนี่ย เออปึ๊บ ปึ๊บ เอ่อตรงนู้นใช่ไหมโอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเจ๋งอยู่นะเจ๋งอยู่นะความคิดดีนะไปตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็กระโดดปึ๊บ แล้วก็ แล้วก็
แต่ก็ไม่พอ
แล้วก็ไม่พอ ปึ๊บโอเคนี่โอ้โคตรเฟี้ยวโอเคเพื่อคุณนี่ถือว่าปลอดภัยระดับหนึ่งเลยนะเออเพราะสุญญากาศออกไม่ได้หรอกนะแต่แบบอันนี้แบบผมแบบ beyond ไงเออเก่งเกินโอเคไปกับนะโซลิอุ้ย
บ้าบอ
นี่มีนักล่าอสูรด้วยเดี๋ยวนะคือผมเป็นอสูรแต่แม่งเดินเล่นเหมือนเพื่อนเลย
สงสัยเทรนมันไม่ดี
โอเคเดินเล่นเพื่อน โอเคอุ้ยโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้หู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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็เกินไปเกินไปโอเคเอาเอามรสุมโลหิตมรสุมโลหิตอ่าอะไรอู้อะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้โอเคนี่นะมึงมึงไงอะไรล่ะตั้งไหนตั้งไหนอะไรล่ะตั้งไหนอะไรล่ะแล้วอันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหคือบอกเลยนะว่าไอ้สุ่มได้ตัวมีปลายนี่คือตัวมีปลายมันโคตรโหดโอเคขังแม่งเลยนะขังมันเลยขังมันเลยอันนี้อะไรมอตติ้งมอตติ้งยิงไงเฮ้ยมันไม่มีท่าดีๆเลยเหรอวะท่าดีๆท่าท่าหนึ่งเร็วเร็วเออเอออันนี้ยิงใหญ่ไม่ธรรมดานะธรรมดาธรรมดาเดี๋ยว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 อันนี้อันเนี้ยอันนี้มันยิงใช่ไหมเออเออไอ้นี่ก็
มาแล้ว โอ้โห
มันก็ฟันจังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 ไอ้หนุ่มใจเย็นเออเดี๋ยวอู้อุ้ยอืมมันโหดว่ะโอเคโดนไปโดนไปโดนซะโดนซะโดนซะหมดซะหมดพวกแกนะเออมันไม่หยุดมันไม่หยุดว่ะมันไม่หยุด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 โดนไปโดนหมดโดนหมดเออเออโดนหมดเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตายเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เหลือห้าตัวเหลือห้าตัวเหลือห้าตัว
ห้าตัวห้าตัวโอเคห้าตัวเออมามาตั้งใหม่ละลายลาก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 โอเคโอเคละลายลากหมดเออนิดเดียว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 เออโดนไปทำไมละลายลากแล้วก็สุดท้ายพึบ พึบตัวนี้ตัวโหดนะฮะตัวโหดตัวโหดตัวโหดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตายใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราต้อง play safe หน่อย play safe หน่อย แล้วก็โดนโดนปึ๊บเออเรียบร้อยทันทีนะโอเคเสร็จแล้วก็ออกไปได้
เอาไปเลยเอาไปเลยเงินรางวัลหนึ่งพันบาท
เย้เรียบร้อยนะออกมาได้แล้วคุกแรกก็ไม่เท่าไหร่หรอกหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคปะนะเรามาต่อในคู่ของคุณฟ้าเลยดีกว่าอ่าคุณนี่โอ้โหดูดีมีระดับมากเลยนะแต่ไม่แน่มันอาจจะเป็นแค่เปลือกนอกไงวู้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดมาโดนช็อตแล้วเหรอวะเปิดมาก็จะตายแล้วนะฮะโหดมากนะครับนะก็โอเคประมาณในเมื่อคุกโหดขนาดนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะแปลงร่างเป็นมุซันนั่นเอง
จะตายแล้วเนี่ย
เย้ ว้าว
อ่านี่โหดมากนะครับผมบอกเลยนะมาแล้วดูเลือดเลือดนี่คือจะจะทะลุออกมาอยู่แล้วนะโอเคไปดูดิจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวนะว่ามุซันไม่มุซันนะเออแค่เอาเท่เฉยไม่ใช่หรอกนะครับมามาเริ่มเลยดีกว่าอันนี้อะไรเนี่ยโอ้มี
โอ้โฮ
command ด้วยโคตรเฟี้ยวโอเคไปไม่ใช่ command อันนี้มี piston นะมี redstone redstone โดดเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่อุ้ยมีซอมบี้ซอมบี้นี่ซอมบี้ซอมบี้เออโอเค ก็แบบผมก็แบบฉลาดพอนะเออก็คือแบบฉลาดอยู่แล้วระดับนี้โอเคเดี๋ยวนี้อุ้ยอุ้ยโดนยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นอืมอืมใจเย็นใจเย็นนี่กระโดดมาตรงนี้โดดตรงนี้ฮึบโอ้ยไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันไม่เย็นว่ะมันไม่เย็นมันไม่เย็นโอ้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 ยที่อยู่ที่อยู่เอ้ยเออมุซันมุซันเอาหน่อยดิที่เราเป็นมุซันเนี่ยโอเคตอนนี้โดดโดดฮึบมัน
เย็ด ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
มันรอดจริงเหรอวะโอเคอย่าลืมนะคุณคุณทำคุณทำแบบก็ต้องผ่านเหมือนกันเว้ยโอเคเดี๋ยวนะต้องกะไม้กะไม้กะไม้ก่อนฮึบฮึบเอ้ย
ผ่านลองให้แล้วผ่าน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้จะผ่านได้ผ่านได้กับเออเรียบร้อย
ไม่โดนแล้ว
นี่ไง
โอ้ยถือว่าดีอยู่นะอันนี้ดีนะอู้เดี๋ยวเดี๋ยวนะโอ้โห
แค่นั้นเอง
เป็นทายาทด้วยตอนนี้
ใบให้ใบกันไหมให้ใบกันไหมด่านนี้ให้ใบกันไหม
โอเค ไม่ต้องไม่ต้องใบแล้วเนี่ยกดแม่งเลยกดแม่งเลยได้กด เออ
โอ้โอ
อ้าว ได้แล้วเหรอ อ้าว ง่ายเกินนะโอเคไปต่อดีกว่านะโอ้โหวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีจมน้ำด้วยนะแต่เราอย่าไปกลัวนะเป็นมุซันไงเออเป็นมุซันนะแค่นี้แบบชิวๆนะชิวๆชิวๆหรือเปล่า ผ่านแล้วโอ้ easy นะแล้วก็สุดท้ายอุ้ยมันไปกับหัวอ๋อลืมไปเจอไปแล้วรอบหนึ่งนี่หว่าจะตกใจทำไมเนี่ยโถ่เอ้ยโอเคมาพวกอสูรทั้งหลายเอ้ยไม่ใช่พวกไอ้
เออ นักล่ากับ
พวกนาราอสูรทั้งหลายมามาเลยเข้ามาเลยตัวนี้เปิดปานเออไม่ใช่เปิดปาน มรสุมโลหิตนี่โดนใบโอเคมามาเลยมาฟาดฟาดหมดหุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหุ้ยลืมไปนะพอครั้งนี้มันไม่มีพลังอ่ะไม่มีพลังไม่มีพลังมากดรัวๆมาใครเข้ามาอย่าเข้ามาด้วยนี่นี่โอ้โหโคตรเทพพลังมุซันนี่เสียพลังมุซันเออฟาดฟาดหมด
สุคุนะ <chuckles>
ฟาดหมด ฟาดหมดสุนะ กากอาณาเขตกากอาณาเขตนี่เรียบร้อย
เฮ้ยต้องมีผู้คุมหรือเปล่า
โอ้ใช่
ให้หมดแล้วนะครับนะ
จังหวะนี้ต้องจังหวะนี้ต้องมีผู้คุมเปล่าจังหวะนี้ต้องมีผู้คุมเปล่า
สงสัยจะต้องสงสัยจะต้อง
เฮ้ยไหนผู้คุมไหนผู้คุมไหน
เออต้อง
ไหนผู้คุม
ชักดาบ
มีหัวหน้าหัวหน้า
โอเคเรียบร้อยมาตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
<chuckles>
หัวหน้าหัวหน้าคน
นะนะ เรียบร้อยแล้ว
หัวหน้าคนคุกนะ
อ๋อ
เฮ้ยแล้วคุแล้วนี่นะมามาดิมาดิคุณเก่งเหรอคิดว่าเก่งเหรอ
เฮ้ย อะไรอะ
หัวหน้าคุกมา
คิดว่าเก่งเหรอเออเออมา
ตัวดีมา คนตัวดีมา เฮ้ย <chuckles>
มาฟาดฟาดหมดฟาดหมดมามาดิมาดิทันจิโร่ออกไงอะทันจิโร่ไงเออ
ถิ่นมาจะถิ่นมา
เออเออจะหินมา
จะถิ่น
อุ้ยแต่ผมมันเร็วมากมันเร็วมากฟาดไม่โดนฟาดโดนฟาดโดนฟาดฟาดฟาดมันเออลุกขึ้นไปเออจะหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนหนีหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอได้แค่นี้ก่อนวะได้แค่นี้ก่อนวะโถ่เอ้ยมามาดิ
ของเซตยอนมา
เออเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
มาเออเออเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นโหดเกินเจ้าถิ่นโหดมากเจ้าถิ่นโหดมากโอเคตัวนี้อือมีปานด้วยมีปานตะวันด้วยไปเปิดปานด้วยเปิดปานด้วยมามามาดิเออเออเปิดปานเหรอเปิดปานเหรอเปิดปานก็มาเปิดปานก็มาตัวนี้ยี่สิบแล้วยี่สิบแล้วนิดเดียวไปไหนแล้ววะมามาเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยให้หมดให้หมดเลยทันจิโร่ให้หมดเลยนี่ยังไงยังไงตายเถอะตายตายเถอะครับ
ห้าสิบห้าสิบห้า
ตายครับตายเออเอออันนี้มันดีเลยนะมากดีเลยนะมากดีเลยนะมากโอเคหกแล้วหกแล้วเออเรียบร้อย ใครเนี่ยอยากให้พวกเรามาแข่งสร้างหรือว่าแข่งทำอะไรกันอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีผมเตเบอร์ซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบจะอย่าลืมไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบายนี่โดนไปซะ
เออไม่ไป